สวัสดีครับ
ลุงเก่งใจดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีเจแนนสวัสดีครับดีเจ
วันนี้ลุงเก่งก็มาพร้อมกับหนึ่งเรื่องมาฝากชาวอังคารคลุมโปงของเรา
ครับ
ชื่อเรื่องว่าห้องข้างๆเป็นห้องข้างๆใครคะลุงเก่ง
เออ
เป็นห้องข้างๆห้องพักผมที่ระยองครับผมมาทำงานที่ระยอง
ตรงไหนอะไรยังไงฮะคุณลุงเก่งครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวเริ่มเลยเนี่ยนะครับ
จ้ะ
ค่ะ
ก็ผมเนี่ยเป็นคนชลบุรีนะครับแล้วก็ได้งานทำที่จังหวัดระยอง
ครับ
ก็เลยต้องมาหาห้องหาที่อยู่ตอนแรกก็ไปกลับแล้วเนี่ยมันก็ลำบากเนาะก็เลยต้องมาหาห้องอยู่ที่จังหวัดระยองเลย
ครับ
ถามไปถามคนน้องๆเพื่อนๆที่มาก็แนะนำมาตึกหนึ่งว่าราคาไม่แพงอะไรเงี้ยแล้วก็ดูราคาแล้วก็ก็ถูกจริงอะแหละเราก็เลยลองมาดูลองอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ด้วยสภาพห้องด้วยอะไรด้วยตึกก็กลางใจเมืองดีแล้วก็ ตัดสินใจเช่าอยู่เพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวอยู่ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพอ
อืม
ต่อไปค่อยขยับขยายอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เลยตัดสินใจเช่าห้องนี้อยู่เป็นตึกค่อนข้างจะเก่ามากของระยอง
อืม
ผมอยู่ชั้น3แล้วก็ชั้นเนี้ยตอนมาดูก็เงียบๆก็อะไรก็ปกติเหมือนแบบ กลางวันอาจจะไม่มีคนคงไปทำงานกันหมดอะไรเงี้ย ก็ได้ขยายเข้ามาไปประมาณ อาทิตย์หนึ่ง ก็เริ่มรอบๆห้องก็กลางคืนก็เหมือนกับว่ามีการใช้ชีวิตของคนในชั้นนั้นปกติมีเสียงเปิดประตูเสียงเดินเสียงยกของเสียงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ห้องมันก็ไม่น่า ก็ไม่เปลี่ยวเนาะก็แบบมีคนอยู่รอบๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตไปอะไรประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
มีวันหนึ่งผมก็ไปเจอเพื่อนเก่าผมสมัยวัยรุ่นเตะบอลด้วยกันเขาอยู่ตึกเดียวกันแต่เขาอยู่ห้องชั้น2 ห้องข้างล่างผมก็คุยกันอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อมาอยู่นี่เราบอกอ๋อเพิ่งมาอยู่
ครับ
เขาบอกอะไรอยู่ชั้นไหนบอกอยู่ชั้น3เขาถามที่ห้องไหนบอกอ๋อเนี่ยอยู่ห้องเลขนี้อะไรเงี้ยเขาก็พยักหน้าพยักหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันต่อพอดีรีบไปทำงานอะไรเงี้ยก็แยกย้ายกันไป
ครับ
อืม
ก็พอมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือว่า กลางคืนเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับก็แบบนั่งเล่นนอนเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยไปเรื่อย ก็แบบข้างๆห้องเนี่ยหัวเตียงเราเนี่ยไปชนกับกำแพงฝั่งหนึ่ง พอเขาทำอะไรอะไรเงี้ยเขาเดินเขายกแก้วน้ำเขาวางของเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยจะค่อนข้างจะได้ยินเบาๆอยู่แต่รู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหวแบบ เดินทำของตกอะไรเงี้ยเราก็อ๋อเนาะห้องข้างๆเขาก็ดึกๆเขาก็ไม่นอนเนอะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดีนะก็ไม่เหงาดีอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตประมาณอย่างนั้นก็ เหมือนข้างๆเนี่ยเขานอนดึก ทุกวันเลยเราก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรก็อยู่ได้ไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บก็ มีอยู่วันหนึ่งพอดีผมกลับมาดึกผมก็เลยไปซักผ้า ไปซักผ้าเสร็จปุ๊บก็เอาผ้ามาตากตรงระเบียง ซึ่งประมาณวันนั้นก็ประมาณ5 ทุ่มกว่าแล้วเกือบเที่ยงคืน
ค่ะ
ผมก็ด้วยความที่แบบเราก็ตากผ้าเนาะระเบียงมันก็ชนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า มันสามารถชะเง้อไปดูได้ ผมก็เลยเอ๊ะ ก็สงสัยเนาะว่าข้างๆเขามีคนอยู่ไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเห็นเขาดูกันดึกๆอะไรเงี้ยก็
ครับ
อืม
เลยชะเง้อเข้าไปดู ด้วยความที่แบบตากผ้าด้วยแล้วก็ชะเง้อไปด้วยก็เอ๊ะ ก็เห็นพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขายืนอยู่ตรงระเบียง ข้างๆห้องที่หัวเตียงเราชนอยู่ ผมก็หันไปแบบเอ้ยเหมือนแบบเราเสียมารยาทแล้วไปชะเง้อดูห้องเขาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบพังเงาหัวขอโทษเขาแบบอะไรเงี้ยแต่เขาก็มองแบบเฉยๆนะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรแต่มันก็แบบแปลกตรงที่ว่า ห้องเขามืดอะแล้วก็แบบระเบียงก็ไม่เปิดไฟอะไรเงี้ยเราก็แบบ เขายืนทำอะไรอะไรเงี้ยก็มองเขาเขาก็มองนะเราก็แบบชะเง้อไปทีเดียวก็เห็นเขายืนอยู่อะไรเงี้ยแล้วเรา ดูเสียมารยาทเราก็เลยกลับมาตากผ้าอะไรเราเสร็จแล้วก็ ก็ไม่ได้ไปชะเง้อไปอีกแต่เห็นนะว่าเขามองเราทีนะที่ตอนที่เราหันไปดูอะไรเงี้ย เราเสร็จเราก็ใช้ชีวิตปกติก็ มันก็มีเสียงแบบ ย้ายของอะไรเงี้ยเราว่าเอ๊ะ เขาย้ายห้องบ่อยนะห้องเนี้ยอะไรเงี้ยเขาจัดของบ่อยนะดึกๆอะไรเงี้ย ก็เลยวันนั้นพอดีลงไปเจอเพื่อนประมาณค่ำๆกลับจากทำงานไปเจอเพื่อนก็ถามเฮ้ย เราไปถามใครได้ไหมว่าไอ้ห้องเนี้ยใครอยู่อะไรเงี้ยบางทีแบบ เขาย้ายของหรือของอะไรเงี้ยหรือว่าทำเสียงดังเนี้ยเราจะได้บอกไปบอกส่วนกลางหน่อยได้ไหมว่า เขาทำอะไรเสียงดังตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมันบ่อย
ครับ
แล้วเพื่อนบอกได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาส่วนกลางกัน
อืม
เราก็แบบ พอวันรุ่งขึ้นหยุดพอดีก็เจอเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวพาไปหาพี่ผู้หญิงที่เขาดูแลส่วนกลางหน่อยอะไรเงี้ยก็จดเลขห้องไป จดเลขห้องเสร็จปุ๊บก็ไปบอกพี่เขาเนี่ยพี่พอดีห้องข้างเขาว่า มีเบอร์โทรไหมอะไรเงี้ยมีหรือติดต่อเขาได้ไหมพอดีเขาทำเสียงดังบ่อยอะไรเงี้ยเสียงตกมั่งย้ายของมั่งอะไรเงี้ยติดอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็แบบแต่คือจะไม่ได้กะโทรไปหรอกก็คือเอาไว้ก่อนเผื่อถ้ามันเยอะมากหรือดังมากเราค่อยโทรอะไรก็คิดแค่นี้ ที่ดูแลส่วนกลางเขาบอกว่าห้องนี้ไม่มีใครอยู่มา 3-4 ปีแล้วนะ
อืม
เราก็อ่ะ เราก็หันมองหน้าเพื่อนบอกเฮ้ยเมื่อคืนยังเห็นพี่เขายืนอยู่ตรงระเบียงอยู่เลย
อืม
เราก็แบบถ้าถามเราแล้วว่าเขาเห็นไหมบอกเขาเห็นเขายังมองหน้านี่เลยนี่ยังแบบเรื่องว่าแบบเสียมารยาทเลยแบบพยพงกหัวขอโทษเขาไปอะไรเงี้ย เราก็เอ๊ะเริ่มเอะใจแล้วเราก็แบบพี่เขายืนยันว่าห้องเนี้ยเลขเนี้ยไม่มีคนอยู่3 ปีแล้ว4 ปีแล้วนานแล้ว เราก็ ยังไงเพื่อนเราก็แบบไม่เดี๋ยวก็กลับขึ้นมาบนห้องก่อนพอดีมันเป็นตอนกลางวันอะไรเงี้ยก็แบบ ขึ้นมาก็ไปชะเง้อดูเลยด้วยความสงสัยชะเง้อดู
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นห้องร้าง
อืม
คือระเบียงเนี่ย มีแต่ขยะกับฝุ่น
อืม
แล้วประตูห้องตรงระเบียงก็ปิด แล้วก็เลยแบบเอ๊ะ วันนั้นไม่ตาไม่ฝาดนะเห็นผู้ชายยืนอยู่เราก็แบบพยักหน้าให้เขาอะไร แต่
อืม
ด้วยความข้องใจก็เดินไปดูหน้าห้องปรากฏว่ามันมีสายกุญแจล็อกจากข้างนอกที่เป็นตัวล็อกกุญแจต่างหากอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ดูความเก่าความอะไรกระจกมันเก่าจริงเว้ย แล้วแบบเฮ้ย ดูที่เสียงที่ของที่คนที่เราเห็นมันอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็แบบเริ่มเอะใจเริ่มอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่แบบเราก็ไม่กลัวนะเราก็ลองดูอยู่ได้แหละอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตอยู่แบบปกติแต่ตอนนั้นอ่ะก็ยังได้ยินเสียง
ใครบอกว่าลองดูอยู่ได้
<chuckles> คือแบบไม่ค่อยกลัวครับแต่ว่าแบบเราคิดใจว่าเอ้ย มันก็ยังประหลาดอยู่ด้วยก็ยังมีเสียงแต่แบบไม่ดังโครมครามเหมือนทีแรกก็แบบ
อืม
อืม
มีเสียงการเดินมีเสียงเพราะว่าหัวเตียงเราชิดกับกำแพงฝั่งเขา
ครับ
เวลาเขาทำอะไรเล็กน้อยในห้องถ้ามันแบบมีการเคลื่อนไหวแล้วก็พอจะได้ยินบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ได้เอ๊ะ นอนคิดในใจวันนั้น ด้วยความที่แบบ อยากรู้ด้วยแล้วก็อยากรู้อยากลองด้วยอย่างเงี้ยก็เลยเดินมาตรงระเบียงกลางดึกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยมาตรงระเบียงใหม่
อืม
ก็ตัดสินใจอ่ะ หันไปดูชะโงกไปดูให้เห็นเลยแล้วกัน
อืม
ก็เลยชะโงกไปดู
อ่ะ
ปรากฏว่าเจอพี่เขายืนอยู่อีกแล้ว
อุ๊ย
แต่เขาเนี่ยเขาไม่มองเราเขามองตรงไปแบบมองตรงอ่ะมองคนยืนเหม่อมองตรงไปทางแต่เขาไม่หันมามองเลยนะ
อ่า
เราก็แบบอุ๊ย ชัดแหละไม่ใช่แหละอย่างงี้ แต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรก็มองโอเคใช่ละใช่ละชัดแหละอย่างเงี้ย
แต่ที่เราเห็นรูปร่างเขาก็คือเป็นคนปกติเลยใช่ไหมคุณเก่ง
ใช่เป็นคนปกติใส่เสื้อผ้าปกติครับแต่ยืนในที่มืดๆในระเบียงห้องเขา
อืม
อ๋ออืม
เราก็เลยแบบโอเคโอเคครับอะไรเงี้ยกลับมาในห้องแล้วก็
โหเรา
อืม
ยกมือหันมือไปทางกำแพงฝั่งเขาก็บอกว่า พี่ผมมาอยู่ใหม่นะครับผมไม่ได้ลบหลู่อะไรเงี้ยถ้ายังไงแล้วพออยู่ได้อะไรเงี้ยก็อย่ามาอะไรให้กันเลยเนาะ
อืม ครับ
เดี๋ยวผมจะทำบุญไปให้อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็อธิษฐานในใจอย่างนี้เนาะ เสร็จปุ๊บเช้ามามีโอกาสก็ไปทำบุญใส่บาตรให้เขา3 องค์อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้จักชื่อเขาก็บอกอะไรเลขห้องนี้ไปอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเสร็จก็กรวดน้ำไปทำบุญถวายสังฆทานสักชุดหนึ่งอะไรเงี้ยก็เพื่อความสบายใจของเราอะเราต้องอยู่อะเราคืนเงินมัดจำไม่ได้แล้วมันหลายเดือนอะไรเงี้ยเราก็แบบ
ครับ เออ เข้าใจอ่ะมันหนีไม่ได้ไง
เราก็แบบ เขาจะ ก็หลังจากนั้นก็มานอนอีก 3-4 วันก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรก็แบบเงียบไปเลยอะ
อืม
หลังที่ถ้าที่ทำไปแล้วนะหลังจากที่ใส่บาตรแล้วทำถวายสังฆทานแล้วอะไรแล้วก็ แบบเหมือนเขาสงบไปเงียบไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วเรายังอยู่ตรงนั้นห้องนั้นอีกนานไหมคะ
ก็เนี่ยครับผมยืนอยู่ตรงระเบียงที่ติดกับห้อง
เฮ้ยโอ้
เออ
ตอนนี้เลย
ย
ตอนนี้เลยเหรอ
เรา ใช่ครับผมอยากจะแบบเล่า
อุ้ยโหดว่ะ
บรรยากาศสดๆเลยตอนนี้
แล้ว
แล้วห้องนั้นยังร้างอยู่ไหมลุงเก่ง
ล้างอยู่ครับวันนี้ก่อนเล่าตอนบ่ายก็แบงชะเง้อดูอยู่ก็ยังเป็นฝุ่นยังทุกอย่างยังอยู่สภาพเดิม
เออเออเออ
ลุงเก่งแล้วเราได้ไปถามไหมว่าทำไมห้องเนี้ยมันถึงได้ถูกปิดตายอยู่ห้องเดียว
จริงๆไม่ได้ปิดตายห้องเลยครับในชั้นเนี่ยครับผมสังเกตดูมีห้องที่ล้างเนี่ยประมาณ8 ห้อง
อ๋อ
ใช่เยอะมากเลยเหมือนกับชั้นเนี้ยไม่ค่อยมีคนอยู่อะแต่ว่าด้วยความที่แบบเราก็ถามใครก็ไม่มีใครบอกเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเนาะเราก็เลยไม่ได้ข้อมูลอะไรมากมายอะไรเรื่องเกี่ยวกับแต่ละห้องอะไร
คนฟังก็บอก
อืม
ล้าง
นี่คือรายการสดที่รายงานสดจากสถานที่จริง
ใช่ครับผม
ค่ะ
นี่ขนาดที่เล่านี่ก็ยืนอยู่ตรงระเบียง
โอ้โหโหดว่ะ
ที่ติดกันเลย
ลุงเก่ง
ครับ
ทำอะไรให้นันอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ทำอะไร
ยังไงครับผม
หันไปดูให้หน่อยได้ไหมว่าตอนนี้ระเบียงว่างหรือเปล่า
เนี่ยครับกำลังชะเง้ออยู่
มีไหมคะ
ไม่มีนะครับตอนนี้
อืมไม่มี
ลุงเก่งเวลาตอบไม่มีคือไม่มีครับจะไม่มีครับมัน
คือชะเง้ออยู่ด้วยครับก็เลย
แต่ลุงเก่งลักษณะคือไม่กลัวอยู่แล้วอะเห็นก็คือเห็นเห็นก็คือไปทำบุญ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ทำบุญใช่
ให้
โอเค
โอเคก็ขอให้ลุงเก่งไม่เจออะไรอีกแต่ถ้าเจออีกก็โทรกลับมานะ
ครับผม
อังคารคลุมโปง